หากเราจะพูดถึงแข้งที่ถล่มประตูยับในตอนนี้ คนแรกที่นึกถึงคงหนีไม่พ้นเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้วัย 22 ปี ที่ได้ลงเล่นพรีเมียร์ลีกเพียงฤดูกาลแรกค่ะ ก็กลายร่างเป็นปีศาจจอมถล่มประตู และยังไม่จบฤดูกาลด้วยซ้ำแต่เขากลับทำลายสถิติต่างๆ อย่างต่อเนื่อง และยังไม่มีท่าทีว่าฟอร์มจะสะดุดอีกด้วยทำให้ในคลิปนี้ค่ะ เราจะพาไปดูเหตุผลที่เราควรเรียกเขาว่าปีศาจนี่คือสถิติต่างๆ ที่ฮาแลนด์ได้ทำนับตั้งแต่ย้ายมาแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีสถิติอะไรบ้าง หากพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ 1. เริ่มกันที่สถิติล่าสุดค่ะที่เออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ทำได้คือการยิงประตูที่ 45 ในฤดูกาลนี้ ส่งผลให้เจ้าตัวนะคะขึ้นแท่นเป็นผู้เล่นคนแรกของพรีเมียร์ลีกที่ยิงประตูได้มากที่สุดรวมทุกรายการใน 1 ฤดูกาล โดยสถิติก่อนหน้าค่ะผู้ที่ทำไว้ 44 ประตูคือรูด ฟานนิสเตลรอย กองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2002-2003 เท่ากับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ค่ะปีกของลิเวอร์พูลที่ทำไว้ในฤดูกาล 2017-2018 2. ฮาแลนด์ทำสถิติยิงประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกจาก 5 เกมแรกคือจำนวน 9 ประตู และทำประตูมากที่สุดใน 8 เกมแรกพรีเมียร์ลีกคือจำนวน 14 ประตู โดยใน 9 ประตูจาก 5 เกมแรกนะคะ ยังมีการทำแฮตทริกได้ 2 เกมติดต่อกัน และเป็นการยิงประตูที่มากที่สุดในเดือนสิงหาคมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่าทุกฤดูกาลอีกด้วย 3. ฮาแลนด์เป็นผู้เล่นที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกถึง 10 ประตูได้เร็วที่สุดคือภายใน 6 เกม หลังทำสถิติใน 5 เกมแรกได้ไม่ทันไรนะคะ เกมต่อมาค่ะ ซึ่งเป็นเกมที่ 6 ของฤดูกาล เจ้าตัวก็สามารถทำสถิติเพิ่มได้อีก 1 สถิติแบบชิลๆ 4. เป็นนักเตะแมนซิตี้คนแรกค่ะที่ทำประตูในแมตช์เดบิวต์ได้ทั้งพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีก ฮาแลนด์ในสีเสื้อซิตี้นะคะ เขาทำประตูแรกในเกมลีกโดยยิงใส่เวสต์แฮมยูไนเต็ดและทำประตูแรกใน UCL ที่ยิงใส่เซบียาส่งผลให้เจ้าตัวค่ะกลายเป็นนักเตะของแมนซิตี้คนแรกนะคะ ที่ทำประตูได้ในการเปิดตัวพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีก นอกจากนี้ค่ะในเกมพบกับเซบียานะคะฮาแลนด์ได้ทำไปทั้งหมด 2 ประตูทำให้เขาค่ะมีเพิ่มมาอีก 1 สถิติ คือเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดนะคะที่ยิงได้ครบ 25 ประตูในแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย 5. เป็นนักเตะคนแรกที่ทำประตูในเกมเยือนพรีเมียร์ลีก 4 นัดแรกได้ นัดแรกนะคะเกิดขึ้นที่สนามโมรินิวค่ะ รังเหย้าของวูฟแฮมตัน เป็นการทำประตูแรกจากนอกกรอบให้กับซิตี้ หลังจากนั้นค่ะคือการทำประตูในบ้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และแอสตันวิลล่า 6. ฮาแลนด์ยิงประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก 7 นัดแรกจำนวน 11 ประตู หลังจากทำประตูในลีกเกมที่ 7 ใส่วูฟแฮมตันนะคะ ฮาแลนด์ค่ะก็ได้ทำลายอีก 1 สถิติไปได้เรียบร้อย 7. ฮาแลนด์เป็นนักเตะคนแรกในพรีเมียร์ลีกค่ะที่ทำแฮตทริกในบ้านได้ 3 นัดติดต่อกัน คือนัดที่ชนะคริสตัลพาเลซ 4-2 วันที่ 27 สิงหาคม ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 6-0 วันที่ 31 สิงหาคม และชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 6-3 วันที่ 2 ตุลาคม 8. ฮาแลนด์คือนักเตะคนแรกของซิตี้ค่ะที่มีส่วนร่วมถึง 5 ประตูใน 1 เกมของศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้คือการทำ 3 ประตูกดแฮตทริกใส่แมนยูและทำอีก 2 แอสซิสต์ในเกมดังกล่าว 9. ฮาแลนด์เป็นผู้เล่นที่ทำ 20 ประตูได้เร็วที่สุดใน 1 ฤดูกาลพรีเมียร์ลีกด้วยการลงเล่นเพียง 14 นัด ในเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 17 ค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะบุกไปเยือนลีดยูไนเต็ดและสามารถเก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 โดยฮาแลนด์ค่ะเหมาคนเดียว 2 ประตูและเป็นการทำลายสถิติยิงครบ 20 ประตูที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกจากการลงสนามเพียง 14 นัดเท่านั้น 10. ฮาแลนด์ทำประตูได้เร็วที่สุด 25 ประตูภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลา 20 เกม โดยฮาแลนด์นะคะได้ทุบสถิติเดิมของเมสซี่ด้วยค่ะที่เคยทำ 25 ประตูภายใต้การคุมทีมของเป๊ปที่ 28 เกม และ 11 ค่ะ ฮาแลนด์เป็นผู้เล่นที่ทำสถิติยิงแฮตทริกครั้งที่ 4 ได้เร็วที่สุดของฟุตบอลลีกอังกฤษ หลังกดคนเดียว 3 ลูกในเกมที่เรือใบสีฟ้าค่ะเปิดบ้านถล่มวูฟแฮมตัน 3-0 เมื่อวันที่ 22 มกราคม โดยฮาแลนด์นะคะใช้เวลาในการลงสนามเพียง 19 นัดเท่านั้นในการทำสถิติดังกล่าว ซึ่งคนก่อนหน้าที่ยิงแฮตทริกครั้งที่ 4 ได้เร็วที่สุดค่ะคือรูท ฟานนิสเตลรอย อดีตกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เขานะคะต้องลงเตะถึง 65 นัดเลยทีเดียว นอกจากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะฮาแลนด์ค่ะยังมีสถิติที่ทำไว้ในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกมากมายนับไม่ถ้วนเลยค่ะถึงแม้จะเพิ่งย้ายมาได้เพียงไม่ถึงฤดูกาลแต่ฮาแลนด์ก็ได้ทำสถิติหลายๆอย่างค่ะที่ยากจะทำลายได้และยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดไว้แค่นี้เขายังคงเดินหน้าโชว์ฟอร์มโหดต่อไปเรื่อยๆโดยเควินเดอบรอยน์นะคะในฐานะเพื่อนร่วมทีมที่ทำแอสซิสต์ให้กับฮาแลนด์มากที่สุดในขณะนี้เขาเชื่อว่าฮาแลนด์นั้นอาจทำได้ถึง 800 ประตูตลอดอาชีพการค้าแข้งและเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าฮาแลนด์นั้นจะทำได้กี่ประตู ส่วนวันนี้ค่ะพวกเราจ่าฝูงนะคะต้องขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราเอาไว้เพื่อรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ